มรรคแปด อริยมรรคมีองค์แปด หรือเรียกว่า ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา เป็นส่วนหนึ่งของอริยสัจสี่ คือแนวทางปฏิบัติในศาสนาพุทธ เป็นหนทางการปฏิบัติเพื่อนำไปสู่ความดับทุกข์ หนึ่ง สัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ คือการมีความเห็นถูกต้องตามความเป็นจริง มีปัญญาเห็นชอบตามอริยสัจสี่ คือรู้ในทุกข์ รู้ในเหตุแห่งทุกข์ รู้ในการดับทุกข์ สอง สัมมาสังกัปปะ ความดำริชอบ คือการมีความคิดที่ถูกต้อง เช่นความคิดในการละออกจากกาม ละความคิดพยาบาท และละความคิดเบียดเบียนผู้อื่นเป็นต้น สาม สัมมาวาจา การเจรจาชอบ คือการพูดในสิ่งที่ดีงาม ไม่พูดเท็จ ไม่พูดส่อเสียดให้คนแตกกัน ไม่พูดคำหยาบ และไม่พูดเพ้อเจ้อ สี่ สัมมากัมมันตะ การงานชอบ คือการกระทำที่ถูกต้อง ละเว้นจากการเบียดเบียนชีวิตสัตว์ทั้งหลาย เช่น ไม่ฆ่า ไม่ทำร้าย ไม่ทอดทิ้งสัตว์ ละเว้นจากการลักขโมย ไม่ฉ้อโกง ไม่โกงเอาทรัพย์สินของผู้อื่นมาเป็นของตน ละเว้นจากการประพฤติผิดในกาม ห้า สัมมาอาชีวะ การเลี้ยงชีพชอบ คือการหาเลี้ยงชีพในทางที่สุจริต ไม่เบียดเบียนผู้อื่น หลีกเลี่ยงอาชีพที่เป็นโทษต่อตนเองและผู้อื่น หก สัมมาวายามะ ความเพียรชอบ คือเพียรละทิ้ง ขจัดบาปอกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วในใจให้หมดไป เพียรสร้างหรือทำให้กุศลธรรมที่ยังไม่เคยมีในใจให้เกิดขึ้น เพียรรักษากุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วให้ตั้งมั่น ไม่เสื่อมคลาย และให้เจริญงอกงามยิ่งยิ่งขึ้นไป เจ็ด สัมมาสติ ความระลึกชอบ คือการมีสติระลึกรู้ตัวอยู่เสมอ รู้อิริยาบถต่างๆ เช่น รู้สุขก็ให้รู้ว่าเรากำลังสุข รู้ทุกข์ก็ให้รู้ว่าเรากำลังทุกข์ รู้ว่าจิตกำลังมีราคะ โทสะ และโมหะเป็นต้น แปด สัมมาสมาธิ ความตั้งจิตมั่นชอบ คือการที่จิตมีอารมณ์เป็นอันเดียว จิตตั้งมั่นไม่หวั่นไหว ไม่ฟุ้งซ่าน โดยสรุปแล้ว มรรคแปดเป็นทางสายกลางที่พอดี ไม่ตึงเกินไป และไม่หย่อนจนเกินไป เป็นการลงมือปฏิบัติเพื่อขจัดกิเลส ทำให้จิตใจเป็นอิสระ โปร่ง โล่ง ผ่องใส และเข้าถึงความสุขที่สะอาดบริสุทธิ์ เป็นหนทางสู่การมีชีวิตที่ดีงาม และปฏิบัติไปเพื่อความหลุดพ้นเข้าถึงนิพพานนั่นเอง